สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้มาพูดถึงการประชุมสุดยอด Crypto Summit นะที่จัดขึ้นที่ White House ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมากัน บ้างนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ ก็เรียกว่าในช่วงเวลานี้นั่นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของวงการคริปโตเคอเรนซีนะประธานาธิบดี โดนัลด์เจทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้จัดประชุมสุดยอดสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับที่ทำเนียบขาวเป็นครั้งแรกนะก็นับเป็น สัญญาณครั้งประวัติศาสตร์นะที่บ่งชี้จุดยืนใหม่นะของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ที่หันมาสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีอย่างเต็มที่นะหลายคนนั้นเนี่ยทรัมป์นะกล่าวว่าหลายคนต่อสู้เพื่อสิ่งนี้มายาวนานนะครับทรัมป์ได้กล่าวในการประชุมครั้งสำคัญนี้นะเขายังประกาศชัดเจนว่าปีที่แล้วผมสัญญาไว้ว่าจะทำให้อเมริกานั้นเนี่ยเป็นมหาอำนาจบิตคอยน์อันดับหนึ่งของโลกและวันนี้เรากำลังดำเนินการอย่างเข้มแข็งนะเพื่อบรรลุคำสัญญานั้นนะครับ ในที่ประชุมทรัมป์เองก็สัญญานะว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะไม่มีการขายบิตคอยน์ที่เก็บรักษาอยู่ในกองทุนสำรองพิเศษหรือ Special Bitcoin Reserve นะจำนวนกว่า 200,000 BTC นะครับพร้อมทั้งยังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์จะพิจารณาแนวทางใหม่เพื่อสะสมบิตคอยน์เพิ่มเติมด้วยในอนาคตนะ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีอย่างมากนะครับต่อวงการคริปโตในการสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีให้เติบโตอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามีผู้บริหารคริปโตหลายๆคนนะเข้าร่วมนะในการประชุม ครั้งนี้นะ ก็ ต่างยกย่องนะครับท่าทีนะของทาง โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่นะที่ลดข้อจำกัดจากรัฐบาลชุดก่อนหน้าชุดไบเดนนะครับ และเปิดทางให้สหรัฐอเมริกากลับมาเป็นผู้นำโลกในด้านคริปโตเคอเรนซีอีกครั้งนะนอกจากนี้ทรัมป์ยังได้กล่าวด้วยความมั่นใจนะว่ากระทรวง การคลังและพาณิชย์นั้นเนี่ย กำลังหาช่องทางใหม่ๆในการสะสมบิตคอยน์เพิ่มเติมเข้าไว้ในสำรองคลังสำรองนะครับซึ่งแสดง ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์เชิงรุกนะที่พร้อมจะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำด้านการเงินสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับ ก็เรียกว่าในการกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงานที่ห้องอาหารแห่งรัฐนะครับทำของทำเนียบขาวแล้วเนี่ย ภายใต้ภาพวาดของอับราฮัมลินคอล์นนะทำได้กล่าวว่า ตั้งแต่มาถึงวันนี้นั้นเนี่ยเราได้พิสูจน์แล้วว่าคำพูดที่ว่าไม่ขายบิตคอยน์มันถูกต้องนะครับและเราจะรักษามันไว้แบบนี้นะนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะสำหรับผู้สนใจคริปโตในประเทศไทยด้วยนะเพราะการสนับสนุน ระดับสูงจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาอาจนำไปสู่การขยายตัวและการยอมรับ ของสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกมากขึ้นและเป็นโอกาสที่ผู้ ที่สนใจในการลงทุนนั้นเนี่ยต้องศึกษาอย่างใกล้ชิดนะเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการที่จะ เกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะ ลองดู วิดีโอสรุปคร่าวๆนะ
Welcome to the first ever White House Digital Asset Summit. Last year, I promised to make America the Bitcoin superpower of the world, and we're taking historic action to deliver on that promise.
Your administration is moving at tech speed.
We are going to keep the U.S. the dominant reserve currency in the world, and we will use stable coins to do that.
รัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกานะ ครับคนนี้
Technology
ส่วนนี้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกานะครับ
is at the foundation of the Trump presidency.
This is truly a historic day, and as a crypto founder, I couldn't be more proud to be part of your administration.
No one in this room could have envisioned this just a couple years ago.
We want to stay at the forefront of everything. This is a big day. Being in the White House is a big deal, and you have great support. Thank you all very much. Thank you.
โอเคนั่นก็เป็นสรุปคร่าวๆนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะในช่วงที่ เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับในการประชุมสุดยอดคริปโตนะครับที่สหรัฐอเมริกานะ นอกจากนี้นั้นเนี่ยก็ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะก็ได้มีคำสั่งนะใน
The executive order.
เรื่องของ การจัดการสินทรัพย์ดิจิตอลนะเพื่อ ที่รัฐบาลครอบครองหรือที่เรียกกันว่า คลังเก็บเอาคอยนะครับอันนี้จะไม่รวมตัว Bitcoin นะก็จะถูก จัดเก็บไว้ในคลังสินทรัพย์ดิจิทัลสหรัฐหรือว่า US Digital Asset Stockpile นะครับเพื่อให้มีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและ สามารถโอนถ่ายสินทรัพย์เหล่านี้ไปยังคลังของรัฐบาลกลางได้ด้วยนะครับคำสั่งนี้ระบุชัดเจนนะว่ารัฐบาล ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะ
Working to end the federal bureaucracy's war on crypto.
ต้องทำ
All of that will
บัญชีสินทรัพย์นะครับ
are ending Operation Choke Point 2.0.
ดิจิทัลทั้งหมดนะที่ครอบครองอยู่นะซึ่งอาจ
So crypto is safe to flourish in America, not just Bitcoin.
ได้มาจากการบริจาค หรือการยึด สินทรัพย์และสินทรัพย์ที่
Altcoins are safe to build and flourish in the United States.
ไม่ใช่ Bitcoin จะถูกแยก เก็บในคลังที่เรียกว่า altcoin stockpile นะครับ
Now, what's the stockpile?
ซึ่งอาจรวมถึง
Well, if the government already has digital assets, whether they were donated or they just have them from seizures, they're going to not buy on the open market anymore.
เหรียญต่างๆนะอย่าง ที่ทำได้โพสต์ใน Truth Social นะ XRP ADA Ethereum และก็ Solana นะครับ อย่างไร ก็ตามนะเดวิดแซกซึ่ง ดำรงตำแหน่ง
If they already have it, they'll keep that in the crypto stockpile.
crypto czar ได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า ADA Solana
The other is a digital asset stockpile containing assets other than Bitcoin,
และเหรียญอื่นๆ อย่างเช่น XRP ถูกพูดถึงเนื่องจากเป็นเหรียญที่ได้รับ
presumably XRP, ADA, ETH, and Solana,
ความนิยมติดอันดับสูงสุดในตลาดนะ
as announced by the president last week, potentially others, although crypto czar David Sacks did just clarify,
ไม่ใช่ การยืนยันว่ารัฐบาล ได้ถือ ครองเหรียญเหล่านี้อย่าง แน่นอนนะ ขณะนี้รัฐบาลยังไม่
claiming
สามารถ ยืนยันได้ชัดเจนว่าจะมีเหรียญดิจิทัล
that ADA, Solana, and XRP were only brought up because they rank amongst the largest cryptocurrencies by market cap.
ประเภทใด ครอบครองบ้างนะ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวถึงเหรียญต่างๆเหล่านี้ ในการแถลงข่าวที่ผ่าน มา
Not saying these ones will go in, he's saying Trump just said the most popular ones.
ซึ่งทำให้ผู้คน ตีความไปต่างๆนานา นะครับ ใน ขณะที่ความจริงแล้วรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
Just going into what's in the holding of the US government,
ยังอยู่ในขั้น ตอนการสำรวจและรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจน เกี่ยวกับสินทรัพย์
going back to what President Trump mentioned over the weekend,
ดิจิทัลที่มี อยู่นะครับ เพื่อให้สามารถ
talking of Ripple, Solana, other alternative coins, people are
จัดการสินทรัพย์ ดิจิทัลอย่างโปร่งใสและมี ประสิทธิภาพนะครับ
wondering whether they're going to be included
สิ่งที่น่าสนใจ
in the stockpile.
คือนี่ เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกมา
Will they? Does the US own them? Why mention them by the president?
ประกาศชัดเจน ถึงการสร้างสินทรัพย์
Well, the president just mentioned the top five cryptocurrencies by market cap.
ดิจิทัลอย่างเป็นระบบนะเพื่อ รองรับ
So I think people are just reading into this a little bit too much.
การบริหาร จัดการสินทรัพย์ดิจิทัล
He just mentioned the top five.
ที่ไม่ใช่ แค่ Bitcoin นะ
In terms of
แต่ยังเปิดทางให้ เหรียญอื่นๆ
what will actually happen, again, we have to do the accounting.
ได้มีโอกาสเติบโต
We're not sure,
ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายและ
sitting here today, whether the federal government owns any of these alternative cryptocurrencies.
ปลอดภัย มากขึ้นด้วยนะครับ
We know it owns Bitcoin. I believe it owns some Ethereum. I'm not sure about the other ones. This is why we have to do the accounting, is that,
นั่นก็เป็น บทสัมภาษณ์ของ
to be honest, no one's been able to give us a straight answer yet in terms of what the federal government owns.
เดวิด แซกนะ คนที่
And
ทำแต่ง
this is part of the problem, is that we've never really had a digital asset strategy before.
ตั้งนะให้มาดูในเรื่องของ AI แล้วก็คริปโตด้วยนะ
And this is why we've missed out on accumulating a lot of value for the American people.
And that brings us to the rest of
นั่นก็เป็นข้อมูลนะครับส่วน <coughs> สรุปข้อมูลที่มีการประชุมนั้นเนี่ยก็เรียกได้ ว่า
went around the table, and people could give a comment if they want,
วงการคริปโต และ การเงินดิจิทัล
and the Winklevi twins over here and Sergey Nazarov of Chainlink over here.
ก็เพิ่ง ผ่านช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ จากงาน
Basically, everybody said the same thing.
White House Crypto Summit หรือ การประชุมสุดยอดคริปโตนะครับณทำเนียบ
Thank you, Mr. Trump. You're the man.
ขาว
This is a new era for crypto in America.
ซึ่งก็นำโดยประธา
I just want to express my deep
นาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์นะและผู้นำวงการ
gratitude for the seriousness with which you're approaching
ต่างๆที่ สำคัญนะครับเช่นฝาแฝดวิงคง วอสจาก Gemini นะ
our industry
ครับ
and how you're actually helping guide it in the right direction.
นาโคลอสจาก Chainlink นะคนนี้นะที่กำลังพูดกับโดนัลด์ทรัมป์
I worked with many central banks in other countries, and when I was working there, I was wondering why I, as an American citizen, can't help the United States financial system reach this
อยู่นะครับ เบรนอาร์ม สตรอง CEO ของ Coinbase นะ หรือ เบสกาลิงเฮาส์นะ CEO ของ
higher level that the world is on course towards generally.
XRP หรือว่า Ripple นะครับ บรรยากาศ การประชุมนั้นเนี่
And so I'm very grateful that finally there's been a new level of kind of common sense and
ยก็เป็นไปอย่างคึกคักนะ แม้จะไม่มีการเปิดเผยราย ละเอียดทั้งหมดนะแต่ประเด็นสำคัญที่ถูก เน้นย้ำ
adoption of these ideas.
คือสหรัฐอเมริกาจะกลับ มา
Me and the other people in this room do believe that the crypto, blockchain, Web3
ครอง ตำแหน่งผู้นำในการขับเคลื่อนวงการ สินทรัพย์ดิจิทัลและบล็อกเชนอย่างจริงจังนะครับ
infrastructure is the next iteration of the financial system.
โดย ผู้เข้าร่วมงานต่างกล่าวเป็น เสียงเดียวกัน
And I think that the U.S.
ว่า
should have its leadership position continue in that new financial system.
รู้สึกยินดี และขอบคุณการสนับสนุน ของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะ
And I'm very, very happy to see people like David Sacks,
ซึ่งถือเป็นการส่ง สัญญาณบวกครั้งใหญ่ ที่สุด ครั้งหนึ่งในรอบหลายปีที่
Secretary Bessent,
ผ่านมานะครับ
Secretary Lutnick taking this very seriously with their time.
ในงานนี้มีตัวแทนชื่อดัง
I'm very grateful to them too.
จากบริษัทคริปโตชั้นนำเ
So
ข้าร่วมมากมายนะครับ
I'm just overjoyed to see this.
ที่ต่าง ยืนยันเป็นเสียง
That was it. Not a lot of new information other than the big information, which is big enough.
เดียวกันว่านี่คือยุค ใหม่ของ คริปโต ในสหรัฐอเมริกานะครับทุกฝ่าย
Now, also, this summit went on, I believe, for another
แสดง ให้เห็นถึงความหวังว่า อนาคตของคริปโตและเว็บ3จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของระบบการเงินใหม่นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมนะ และทรัมป์เองนั้นเนี่ยก็ได้กล่าวชื่นชม ผู้เข้ามาร่วมงานนะครับ โดยเฉพาะด้านการเปิดโอกาสและให้พื้นที่คริปโตในการเติบโตในประเทศนะมีการเปิดเผยว่าการประชุม มีช่วงที่ไม่เปิดเผยไม่เผยแพร่วิดีโออีกประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งเป็นการพูดคุยในเชิงลึกข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับนโยบายและแผนการปฏิบัติการที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เบนอาร์มสตรองนะ CEO ของ Coinbase ได้กล่าวหลังจากจบงานไว้อย่างน่าสนใจนะซึ่งเขาบอกว่า
2.5 hours that was not videotaped.
นี่คือช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ อย่างแท้จริงนะ
So we don't quite know what the crypto juggernauts spoke to the Trump administration about.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้จุด ประกายความหวังใหม่ให้กับ วงการ
I did like this
สินทรัพย์ ดิจิทัลและบล็อกเชนในสหรัฐอเมริกาอย่าง มาก
snippet of a video that Brian Armstrong just put out.
และเราเห็น แล้วว่านโยบายที่ ชัดเจน
Brian Armstrong, Coinbase CEO here.
และ การสนับสนุนจากรัฐบาล
The West Wing is right behind me. We just left the Digital Asset Summit at the White House.
ส่งผลโดยตรง ต่อการเติบโตและ การจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้นะครับ
It was an incredible event, really a historic moment for our industry,
Coinbase เอง ได้ยืนยัน ว่ากำลังจะมี การ
and President Trump has breathed life back into the crypto industry.
ขยายการจ้างงานครั้ง ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา สะท้อนให้เห็น ถึงความเชื่อมั่น
Coinbase is planning to hire about 1,000 people here in the United States this year.
ที่ ชัดเจน มากขึ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นข้อมูลนะที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็สรุปได้ว่าทาง White House นั้นเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นครั้งการประชุมครั้งนี้ไม่ได้เป็นการประชุมธรรมดานะแต่ก็เป็นการส่งสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมแล้วที่จะผลักดันวงการสินทรัพย์ดิจิทัลให้ก้าวไปสู่ยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบนะครับและอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการเงินโลกในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับส่วนราคาของคริปโตหลายๆตัวก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ก็เป็นไปตามตลาดนะเพราะว่าตัว S&P 500 นะครับจริงๆหลุดนะที่ เมื่อคืนนั้นเนี่ยราคานะครับหลุดที่เส้นสีขาวเส้น 200 Daily Moving Average นะครับแต่ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะเป็นการหลุดครั้งแรกนะครับใน ครั้งล่าสุดที่หลุดเส้น 200 Daily Moving Average นั้นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมปี 2023 นะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือเดือนมีนาคมปี 2023 นะ ครั้งนี้ก็หลุดลงมาเหมือนกันนะครับNASDAQ เองก็หลุดนะที่เส้น 200 Daily Moving Average แต่ก็มีแรงซื้อกลับไปแต่ตัว NASDAQ เองนั้นเนี่ยราคายังไม่ อยู่เหนือเส้น 200 Daily Moving Average อยู่นะครับ Bitcoin ถึงแม้ว่านะครับตัว S&P 500 และ NASDAQ จะหลุดที่เส้น 200 Daily Moving Average นั้นเนี่ย ราคา Bitcoin ยังสามารถรักษาระดับอยู่เหนือเส้น สีขาวนะเส้น 200 Daily Moving Average ได้อยู่นะครับที่ระดับ ที่เส้น 200 DMA นั้นเนี่ยราคา Bitcoin ที่ประมาณสัก 83,000 เหรียญนะครับตอนนี้ทำคลิปอยู่นี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 86,000 นะ ตัวราคา Altcoin หลายๆตัวนั้นเนี่ยก็24 ชั่วโมงที่ผ่านมา XRP ย่อตัวต่ำลง 5% นะครับ Solana ลบ 1% นะ Cardano ลบเกือบ 4% นะครับ ก็เป็นไปตามตลาดนะเมื่อคืนจริงๆมีการประกาศตัวเลขการอัตราการ ว่างงานนะเพิ่มขึ้นมา 4.1% นะครับตลาดจะมีความกังวลนะตอนนี้ก็สับสนกันอยู่นะครับความกังวลในเรื่องของ recession บ้างนะ แล้วก็ลุ้นให้เฟดมีการลดดอกเบี้ยบ้างนะเมื่อคืน โจโรมพาเวลออกมาพูดนะเดี๋ยวผมคงทำคลิปแยกอีกตัวหนึ่งนะเพื่อที่จะพูดถึงสิ่งที่โจโรมพาเวลพูดเมื่อคืนนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับอย่าลืมกด ติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในวงการคริปโตและ Macroeconomic นะครับแต่คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ